ศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่เก่าแก่ที่สุดของโลกศาสนาหนึ่ง ตามที่นักวิชาการหลายคนได้กล่าวไว้ มีรากฐานและประเพณีย้อนหลังไปกว่า 4,000 ปีก่อน ศาสนาฮินดูเป็นศาสนาที่ใหญ่เป็นอันดับ 3 รองจากศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลาม ปัจจุบันมีผู้นับถือประมาณ 900 ล้านคน ชาวฮินดูประมาณ95%ของโลกอาศัยอยู่ในประเทศอินเดีย ศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีลักษณะเฉพาะที่ไม่ได้เป็นศาสนาเดียว แต่เป็นการรวบรวมประเพณีและปรัชญามากมาย และยิ่งไปกว่านั้น ศาสนาฮินดูไม่มีผู้ก่อตั้งที่เฉพาะเจาะจง จึงเป็นการยากที่จะติดตามต้นกำเนิดและประวัติศาสตร์ของมันอย่างชัดเจน แต่ถึงอย่างไรก็ดี วันนี้นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจกับศาสนานี้กัน ศาสนาฮินดูมีจุดเริ่มต้นเมื่อชาวอารยันได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในอินเดียบริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุเมื่อราว 3,500 ถึง 4,000 กว่าปีมาแล้ว แม่น้ำสินธุปัจจุบันมีต้นกำเนิดจากภูเขาหิมาลัยในเขตประเทศอินเดียไหลผ่านประเทศปากีสถานลงไปยังทะเลอาหรับ ชาวอารยันมาพร้อมกับเทพเจ้าของตนและมีคัมภีร์ทางศาสนาที่เก่าแก่เรียกว่าคัมภีร์พระเวท พระเวทแปลว่าความรู้ คำนี้มีรากศัพท์คำเดียวกันกับคำว่า wit และ wisdom ที่แปลว่าเชาวน์ปัญญาในภาษาอังกฤษ แรกทีเดียวมีเพียง3คัมภีร์คือฤคเวท สามเวท และยชุรเวท ต่อมามีคัมภีร์อาถรรพเวทเพิ่มขึ้นอีกคัมภีร์ เชื่อกันว่าคัมภีร์พระเวทไม่ใช่คัมภีร์ที่มนุษย์แต่งขึ้น แต่เป็นคัมภีร์ที่พวกฤาษีพราหมณ์ได้ยินมาโดยตรงจากปากพระผู้เป็นเจ้า คัมภีร์นี้จึงมีชื่อเรียกรวมๆว่าสรุติ แปลว่าการได้ยิน ก็คือผู้ที่ได้ยินคัมภีร์นี้คือผู้มีความวิเศษ คือผู้ที่มีญาณวิเศษเหนือมนุษย์ธรรมดา หากจะกล่าวว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่สืบทอดมาจากการนับถือคัมภีร์พระเวทเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์จากเทพเจ้าก็คงจะไม่แปลกนัก และตามที่ได้กล่าวมาแล้วว่าศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นศาสนาที่ไม่มีศาสดาเป็นผู้ก่อตั้งเหมือนกับศาสนาอื่นๆโดยทั่วไป แต่อย่างไรก็ดีนักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่าศาสนาฮินดูเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการระหว่าง 2,500 ถึง 1,500 ก่อนคริสตศักราช ก็ตอนที่ชาวอารยันลงหลักปักฐานในหุบเขาสินธุใกล้กับปากีสถานในปัจจุบันนั่นเอง แต่ชาวฮินดูหลายคนอ้างว่าศรัทธาของพวกเขานั้นไม่มีกาลเวลาและมีอยู่เสมอ บางครั้งชาวฮินดูจะเรียกศาสนาของตนว่าสนาตนธรรม แปลว่าศาสนาที่มีมาแต่นิรันดร์กาล มีมาตั้งแต่เดิมไม่มีใครรู้ว่าเริ่มต้นเมื่อไหร่นั่นเอง คราวนี้เรามาดูวิวัฒนาการของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ผมจะสรุปย่อๆให้ฟังเข้าใจง่ายๆแล้วกันนะครับ วิวัฒนาการของศาสนาพราหมณ์ฮินดูยุคต้น แรกเริ่มเดิมทีกำเนิดมาจากความเชื่อของชาวอารยันที่นับถือบูชากราบไหว้ธรรมชาติ และเชื่อว่ามีเทพเจ้าประจำธรรมชาตินั้นๆ เช่นในสมัยพระเวทตอนต้น ชาวอารยันจัดเทพเจ้าเป็น3หมวด คือพวกหนึ่งอยู่บนสวรรค์ ได้แก่พระวรุณเป็นเทพแห่งสายฝน พระอาทิตย์ พระจันทร์ เป็นต้น พวกที่สองคือเทพเจ้าอาศัยอยู่บนฟ้า เป็นเทวดาประจำอากาศ ได้แก่ อินทระหรือพระอินทร์ ซึ่งเทพเจ้าองค์นี้นะครับ ในยุคแรกเริ่มของชาวอารยันนั้น มักได้รับการยกย่องเรื่อยๆ จนกระทั่งครั้งหนึ่ง เคยเป็นเทพเจ้าสูงสุดในสมัยยุคพระเวท เป็นเทพเจ้าแห่งสงครามประจำชาติเลยทีเดียว ถืออาวุธที่สำคัญคือวัชระ สามารถทำลายศัตรูให้พินาศราบคาบลงไปได้ในชั่วพริบตา แต่สมัยต่อมากลับลดความสำคัญลง ซึ่งถ้ามีโอกาสเราจะกล่าวถึงประวัติศาสตร์ของพระอินทร์แบบเต็มๆให้ทุกท่านฟังกัน จากนั้นก็มีพระมารุตหรือพระรุทระเป็นเทพเจ้าแห่งพายุเป็นต้น แล้วเทวดาจำพวกที่3อาศัยบนพื้นโลก ได้แก่พระอัคนีคือไฟ ปฐวี และพระยมเป็นต้น และก็บางครั้งอาจจะมีการรวมเอาเทพเจ้าประจำท้องถิ่นนั้นๆ ที่ชาวอารยันได้เข้าไปอยู่ในพื้นที่นั้นๆ เข้ามารวมกับเทพเจ้าของตนด้วย ในยุคนี้มีการทำพิธีกรรมบวงสรวงอ้อนวอนเทพเจ้าด้วยการบูชาของต่างๆ มากมาย เช่นน้ำนม เนย บูชาไฟ และอื่นๆ รวมไปถึงการบูชายัญ ในการทำพิธีนั้นเป็นหน้าที่ของพวกนักบวชในศาสนา และต่อมาก็ได้มีการปรับปรุงพิธีกรรมให้ยุ่งยากซับซ้อนมากขึ้นในยุคสมัยหลัง ต่อมาในสมัยพราหมณะ เกิดคำสอนว่ามีเทพเจ้าองค์หนึ่งเป็นใหญ่กว่าเทพเจ้าทั้งปวง เรียกว่าพระพรหม ซึ่งเป็นผู้สร้างโลก เป็นผู้สร้างเทพเจ้าทั้งหลายและมนุษย์ ขีดชะตาชีวิตให้กับมนุษย์และความเป็นไปในโลกนี้ ซึ่งเรียกว่าพรหมลิขิต และในสมัยต่อมาก็มีการเปลี่ยนแปลงความเชื่อถือและลัทธิพิธีมากขึ้นโดยลำดับทุกระยะจากศตวรรษหนึ่งไปยังศตวรรษหนึ่ง พิธีกรรมในยุคนี้ก็เริ่มจะซับซ้อนมากขึ้น ผู้ที่จะเข้าใจหรือสืบทอดพิธีกรรมได้ก็มีแต่พวกนักบวชในศาสนาหรือพราหมณ์เท่านั้น และก็มีวรรณะทั้งสี่เกิดขึ้น จากนั้นก็กลายเป็นวรรณะพราหมณ์ที่มีอำนาจและอภิสิทธิ์ในยุคนับจากนี้เป็นต้นไป เวลาผ่านมาเนิ่นนาน จากนั้นได้มีเทวดาองค์ใหม่ๆมาเพิ่มเติมเกิดขึ้นเสมอ ที่สำคัญคือพระวิษณุ พระศิวะ ส่วนเทวดาเก่าๆในสมัยพระเวทในสมัยเดิมก็ลดความสำคัญลง เช่นพระอินทร์และบางองค์ถูกทอดทิ้ง เมื่อในแผ่นดินอินเดียเกิดศาสนาต่างๆมากมาย เช่นศาสนาพุทธ ศาสนาเชน ทำให้ความเชื่อเรื่องศาสนาพราหมณ์ในสมัยหลังเริ่มสั่นคลอน ต่อมานักปราชญ์พราหมณ์คนสำคัญที่ชื่ออาทิสังคราจารย์ เห็นว่าศาสนาพราหมณ์จะอยู่ไม่ได้ เนื่องจากปัจจัยต่างๆมากมาย อาทิสังคราจารย์จึงได้ทำการปฏิรูปศาสนา โดยทั้งศึกษาคำสอนของพุทธศาสนาและจากศาสนาอื่นๆ แล้วเอามาดัดแปลงเข้ากับศาสนาพราหมณ์ แล้วเรียกใหม่ว่าศาสนาฮินดู ซึ่งแปลว่าศาสนาของชาวอินเดีย เป็นการพยายามรวมทุกศาสนาที่มีอยู่ในอินเดียเข้าด้วยกัน อาจจะด้วยเหตุผลหลายอย่าง เช่น รวมศรัทธาของชาวอินเดียให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อความสามัคคีทางด้านความเชื่อเป็นต้น พระพุทธเจ้าเองก็กลายเป็นปางหนึ่งของพระนารายณ์ที่เรียกว่านารายณ์อวตาร คือเป็นปางที่9นั่นเอง ในยุคนี้มีการรวมมหาเทพเป็นหนึ่งเดียวที่เรียกว่าตรีมูรติ ซึ่งแปลว่ารูปสาม ประกอบด้วยมหาเทพสามองค์ คือพระพรหม พระพิษณุหรือพระนารายณ์ และพระศิวะ โดยมีการกล่าวว่าเทพเจ้าทั้งสามพระองค์นี้แท้จริงแล้วเป็นองค์เดียวกัน แต่แบ่งภาคออกเป็นสามพระองค์ เพื่อทำหน้าที่สามประการ คือพระพรหมมีหน้าที่สร้างสวรรค์ สร้างสรรพสิ่ง สร้างโลกมนุษย์ ส่วนพระวิษณุหรือพระนารายณ์มีหน้าที่ทำนุบำรุงดูแล และพระศิวะมีหน้าที่ทำลาย ความเชื่อในยุคนี้ยังส่งผลมาถึงปัจจุบัน และนี่ก็คือการแบ่งยุคของศาสนาพราหมณ์ฮินดูโดยสังเขปนะครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเทพเจ้าของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันบ้าง ศาสนาพราหมณ์ฮินดูมีเทพเจ้าเป็นจำนวนมาก และดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพราะศาสนิกชนมีอิสรภาพเต็มที่ในการนับถือและจินตนาการทางเทวรูป แต่ก็ยังมีหลักที่ว่าเทพเจ้าที่เราได้รู้แล้ว หรือจะรู้ในอนาคตเป็นส่วนของพระปรมาตมัน จึงถือกันว่ามีเอกภาพในพหุภาค คือมีเทพเจ้าองค์เดียวในรูปต่างๆกัน แต่ละสถานที่ มีเทพเจ้าแต่ละองค์ดูไม่ออกว่าองค์ไหนสำคัญกว่าหรือสูงกว่า แต่ละกลุ่มนับถือแต่ละองค์ บางทีในครอบครัวเดียวกันก็นับถือเทพเจ้าต่างๆกัน แต่หลักๆแล้วก็จะนับถือตรีมูรติ พระพิฆเนศและพระแม่เทวีที่เป็นชายาของมหาเทพต่างๆ มีพระอุมา พระแม่ลักษมีเป็นต้น สัญลักษณ์ทางศาสนาพราหมณ์ฮินดูที่สำคัญที่สุดคือตัวอักษรที่อ่านว่าโอม มาจากอ อุ มะ เป็นตัวแทนพระตรีมูรติเทพ คืออ แทนพระนารายณ์หรือพระวิษณุ อุ แทนพระพรหม ม แทนพระศิวะ หรือพระอิศวร เมื่อรวมเข้าด้วยกันจะเป็นอักษรเดียวกลายเป็นโอม แทนพระปรมาตมัน พระเจ้าสูงสุดไม่มีตัวตน สัญลักษณ์นี้ทุกนิกายทุกลัทธิในศาสนาพราหมณ์ฮินดูต้องใช้เป็นประจำ ต่อมาคือคัมภีร์หลักความเชื่อและหลักธรรมคำสอน คัมภีร์ที่ผู้นับถือศาสนาฮินดูนับถือนั้นมีจำนวนมากมายไม่สามารถจะกล่าวได้ทั้งหมด ดังนั้นเพื่อให้เกิดการรับรู้อย่างกว้างๆจึงขอกล่าวเฉพาะคัมภีร์ที่สำคัญใน3สมัยคือ 1. คัมภีร์พระเวทในสมัยพระเวทเป็นคัมภีร์ที่ประกอบด้วย4คัมภีร์ย่อยคือฤคเวท สามเวท ยชุรเวท อาถรรพเวท ฤคเวท กล่าวกันว่าเป็นคัมภีร์ที่มีขึ้นครั้งแรกและมีความสำคัญที่สุด เนื้อหาของคัมภีร์นั้นบางตอนคงมีมาก่อนที่ชาวอารยันจะเข้าสู่อินเดียและแต่งเติมเพิ่มขึ้นภายหลังอีกครั้งเมื่อชาวอารยันลงหลักปักฐานในอินเดียแล้ว ยชุรเวทเป็นบทสวดที่มีทั้งบทร้อยแก้วและร้อยกลองที่ใช้สวดในเวลากระทำพิธีบวงสรวงเทพเจ้าและมีคำอธิบายเพิ่มเติมแยกจากบทสวด สามเวทเป็นคัมภีร์ที่รวบรวมบทร้องซึ่งมาจากคัมภีร์ฤคเวท อาถรรพเวทเป็นส่วนที่แต่งขึ้นในชั้นหลังเป็นคัมภีร์เกี่ยวกับคาถาอาคมต่างๆ สมัยที่สองอิติหาสะ มีคัมภีร์สองคัมภีร์คือรามายณะและมหาภารตะ แต่ในคัมภีร์มหาภารตะมีคำสอนของพระกฤษณะแทรกอยู่ คำสอนดังกล่าวมีชื่อว่าภควัตคีตา เป็นคำสอนที่ชาวฮินดูไม่ว่าจะอยู่ในนิกายใดก็ให้ความนับถืออย่างสูงสุด 3. สมัยปุราณะ มีความสำคัญที่สุดสำหรับชาวฮินดู ซึ่งคัมภีร์ปุราณะนั้นแบ่งเป็นมหาปุราณะและอุปปุราณะ มหาปุราณะมีทั้งหมด 18 คัมภีร์ กล่าวกันว่าคัมภีร์ปุราณะเล่มเก่าแก่ที่สุดคงจะแต่งก่อนพุทธกาลเล็กน้อย และเล่มหลังสุดแต่งไม่เกินคริสตศตวรรษที่ 13 หรือราวพุทธศตวรรษที่ 18 ต่อมาเราจะพูดถึงเรื่องนิกายของศาสนาพราหมณ์ฮินดูกันบ้าง ซึ่งนิกายที่เด่นๆก็คือไวษณพนิกายและไสวนิกาย ไวษณพนิกายนั้นนับถือพระวิษณุหรือพระนารายณ์เป็นเทพเจ้าสูงสุด ส่วนไสวนิกายนั้นนับถือพระอิศวรหรือพระศิวะเป็นเทพเจ้าสูงสุด มีศิวลึงเป็นสัญลักษณ์แสดงการกำเนิดของโลกและมวลมนุษย์ ผู้นับถือศาสนานี้ไม่บริโภคเนื้อวัวเพราะถือว่าโคเป็นพาหนะของพระผู้เป็นเจ้า นอกจากนั้นก็มีนิกายอื่นๆ อีกเช่น นิกายศักติ เป็นนิกายที่นับถือพระเทวีหรือชายาของมหาเทพ เช่น พระสรัสวดี พระลักษมี พระอุมา เจ้าแม่ทุรคา และเจ้าแม่กาลี ซึ่งเป็นชายาของมหาเทพทั้งหลาย จากนั้นก็มีนิกายคณะพัทยะ นิกายนี้นับถือพระพิฆเนศเป็นหลัก เหล่านี้เป็นต้น ในปัจจุบันคนในประเทศอินเดียส่วนใหญ่ยังคงนับถือศาสนาพราหมณ์-ฮินดูเป็นอันดับหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าศรัทธาของผู้คนต่อเทพเจ้าของชาวอินเดียนั้นมีมาทุกยุคทุกสมัยจริงๆ และนี่ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของศาสนาพราหมณ์-ฮินดูโดยสังเขป ส่วนถ้าใครอยากรู้เยอะกว่านี้ก็สามารถศึกษาด้วยตนเองได้นะครับ หากใครมีข้อคิดเห็นประการใด ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันที่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ